สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 ตุลาคม 2563 นะฮะ ที่ไบเทคก็มีงาน Baan&Beyond EXPO ซึ่งครั้งนี้ก็จัดเป็นครั้งที่ 2 นะครับ 2nd October 2020 BITEC have the event Baan&Beyond EXPO.
ต้องวัดอุณหภูมิก่อนนะครับ นี่ก็มางาน Baan&Beyond EXPO ครั้งที่2นะครับ ครั้งแรกก็จัดต้นมีนา อันนี้ก็เป็นปลายปีจัดเป็นครั้งที่2ครับ เข้ามาดูครับเป็นยังไง
Come to see inside, there are many things to sell, even related to the house and equipment,
นี่ก็เป็น
many things.
อุปกรณ์ก่อสร้างครับดีโวครับ ก็มาทุกปีครับดีโวโซนแฟชั่นนะครับ โอ้ก็มีคนมาดูเยอะแยะครับ โซนแฟชั่นเครื่องสำอางอะไรต่างๆ
This inner scan equipment to measure many things related to the body. เป็นเครื่อง inner scan ก็วัดมวลกระดูก วัดสัดส่วนของร่างกาย ซึ่งเคยลงเมื่อครั้งเดือนมีนามาครั้งหนึ่งแล้วครับ
เครือเซ็นทรัลของท็อปแกรนด์เซลนะครับลดสูงสุดถึง 70%ต้นปีก็มาจัดครั้งหนึ่ง นี่ก็เป็นปลายปีครั้งที่2ครับ ก็มีของลดราคามากเลยนะครับ
There are many consumer product sale from the top. Top is related to the Central Group.
เป็นโซนผลไม้โซนอาหารนะครับ ก็มีโปรข้าวกล่องลด1แถม1
This is a furniture zone area. Is a small
โซนเฟอร์นิเจอร์นะครับ
furniture.
จริงๆก็มีงานเฟอร์นิเจอร์อีกงานใกล้ๆ เดี๋ยวเราไปดูอีกทีนะครับ อันนี้เป็นส่วนย่อยๆของเฟอร์นิเจอร์ ซึ่งมันอยู่ในงาน Tops Grand Sale
อันนี้ก็เป็นบริษัทอุปกรณ์ไฟฟ้าของลูซิโนซึ่งก็จะมีไฟฟ้ามีถ่านไฟฉายมีแบตตียุง แล้วก็มีอีกมากมายครับ ก็มาดูต้นปีก็มาซื้อไฟฉายจากร้านนี้ครับ ใช้ได้ครับถูกครับ ราคา 89 บาทเองนี่ครับอยู่ข้างล่างครับมองเห็นแล้ว อันนี้ปีนี้ขายถูกลงไปอีกครับ ปีนี้ขาย 88 บาท แล้วข้างบนก็มีอีกเป็นไฟแบบกระพริบตอนแล้วซื้อ 19 บาท ปีนี้เหลือ 18 บาทนะราคาดีครับ ถูกมากครับ แล้วก็ใช้ดีด้วยครับ Mini LED lamp, very cheap, 18 baht, and also under they have a LED small lamp, around 88 baht, very cheap and the good quality, not so expensive.
บันไดนะครับ ไม่แพงครับบันไดมีหลากหลายราคาหลายไซส์หลายขนาด นี่ก็ปลั๊กต่อไฟครับไม่แพงครับ15 บาทเป็นทองเหลืองด้วยนะครับ ไลท์นะฮะสำหรับเวลาเดินผ่านมันก็จะสว่างขึ้น นี่ก็เป็นไฟทางเดินที่มีรีโมทด้วย ก็ไม่แพงนะครับใช้ถ่านมีรีโมทด้วยร้อยเท่าไหร่149 บาทเอง
ใช้ถ่าน
น่าสนใจครับมาเดินดูได้นะครับงาน Baan&Beyond แวะร้านไฮเทคนะครับร้านนี้ก็ราคาไม่แพงครับ100 กว่าบาทก็ซื้อได้แล้วครับ นี่ครับคนขายครับรอเลยครับนี่ ยกนิ้วหน่อยเลย น้องจุกอีกนะครับน้องจุกก็ขายพวกอะไรหน้ากาก กันฝุ่นใช่ไหมกันโควิดนี่ก็มาเจออีกแล้ว โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยอ๋อมีอุปกรณ์ใหม่นะ คราวที่แล้วซื้อกระดาษกองไปติดพัดลมใช้ได้เลยนะโอ้โหกองได้ดีครับ มาอุดหนุนนะครับน้องจุกเองราคาไม่แพง โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย เป็นรุ่นใหม่ออกมาใหม่นะครับเป็นอะไรนะมีความพิเศษอะไรบ้างนะ
เป็นหน้ากากสามมิติครับ
สามมิติคือ
หายใจสะดวกครับผม
อ๋อจะหายใจสะดวกขึ้นนะรุ่นใหม่ออกมานะครับ พูดก็สะดวกครับน่าสนใจครับเดี๋ยวต้องจัดไปซะหน่อย รุ่นนี้รุ่นใหม่สามมิติเท่าไหร่นะ58 บาทเอง ยี่ห้ออะไรนะ ซันกิครับที่เห็นโฆษณาในทีวีไดเรกครับวันนี้มาออกบูธที่งาน Baan&Beyond ดูแข็งแรงดีนะครับ นี่ก็เป็นถังน้ำแล้วก็มีที่กดเลยครับ 99 ก็เป็นตัวปั๊มนะครับสำหรับกดแล้วก็ให้น้ำออกมาจากถังได้ครับ จัดคู่กันครับที่ฮอ101เป็นงานของ Power Buy นะครับ จัดคู่ขนานกันเลยครับ
Power Buy ก็จะนำพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆมาลดขายในงานครับมีมากมายเข้าไปดูครับ นี่ครับก็เป็นของบริษัทฮิตาชิ นะครับ แล้วก็ ฮาตาริ มัตสึจิตะโอเยอะครับ
อีกงานนึงนะครับเป็นงานเครื่องไฟฟ้าของ Power Buy ซึ่งฮอลก็อยู่ติดกับ บ้านและ Beyond เลยครับก็มีอุปกรณ์ไฟฟ้าหลากหลายหลายยี่ห้อมาโชว์กันครับเนี่ยก็เครื่องกรองอากาศของยี่ห้อชาร์ป Panasonic Haier Aconetics Whirlpool Bosch Hitachi โอ้เยอะครับ เป็นของ
ค่ะ
Tefal
น้ำยาซักผ้าเท่าไหร่เขาจะมีระบบคำนวณแบบอัตโนมัติเลยนะ คุณเพียงแค่ใส่ลงไปในช่องเพราะ
ของยี่ห้อชาร์ปนะครับคุณภาพดี
หรือว่าจะ เรียกได้ว่านะใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ยต้องใช้เท่าไหร่ที่จะเป็นระบบ
ยี่ห้อของ Anitech ก็ราคาปานกลางนะคุณภาพใช้ได้ นี่ก็เป็นหม้อต้มไก่นะครับดูใน YouTube ก็มีนี่ราคา790เป็น2ชั้นครับอเนกประสงค์ดีครับ ที่ฮอ100ก็มีงานเฟอร์นิเจอร์ mega sale นะครับเต็มไว้ด้วยเฟอร์นิเจอร์ เยอะแยะไปหมดเลยครับเข้ามาชมกันนะครับ งานเฟอร์นิเจอร์ mega sale หนึ่งก็เป็นโซนของเฟอร์นิเจอร์นะครับ ทั้งฮอลเลยครับเป็นเฟอร์นิเจอร์หมด โอ้เต็มไปหมดเลยครับ มางานนี้ก็ครบทุกอย่างนะครับ Baan&Beyond เฟอร์นิเจอร์เครื่องไฟฟ้า Power Buy มาแล้วนะครับมาเที่ยวกันครับที่ไบเทคบางนา งาน Mobile Expo 2020 ซึ่งจัดปลายปีเป็นครั้งที่ 3 1-4 ตุลา 2563 นะครับ เข้าไปดูครับมีอะไรใหม่บ้าง ดูครับ Mobile Expo 2020 นี่จัดเป็นครั้งที่ 3 ครับ โซนขายของพวกสายต่อต่างๆ มีทั้งหูฟัง แล้วก็มีสายต่างๆ เยอะครับ ราคาก็ไม่แพงครับ นี่ก็เป็นโน้ต 20 รุ่นใหม่ครับ 5G สวยมากครับ โอ้เยี่ยมจริงๆ เพียงแต่ว่ากล้องข้างหน้าหนาไปนิดนึง เสียดาย ไม่น่าหนาเลย แต่ว่าคุณภาพเยี่ยมครับ โน้ต 20 ราคาก็เอาเรื่องนะครับ 30,000 40,000 กว่าแล้วแต่สเปค เป็นเครื่องอะไรนะพ่นไอน้ำใช่ไหมถ้าเรามีอะไรอ่ะ
พ่นไอ
น้ำหอมหรือยูคาลิปตัสใส่หยดลงไป 2 หยด
ใช่ตะไคร้
ตะไคร้น้ำตะไคร้ก็จะพ่นหอมครับเดี๋ยวดีครับ50 บาทเอง
50 บาท
นี่จากร้านอะไรนะเนี่ยไม่มีชื่อร้าน
ร้านแมงโก้
ร้านแมงโก้เหรอนี่น้องคนนี้มาขายประจำทุกงานเลยครับนี่
ใส่ไว้ในห้องน้ำสบายเลยครับตัวนี้
นี่ครับนี่เลยจัดไป1ตัวแล้ว50 บาทเองครับพ่นไอแล้วก็ใส่กลิ่นอะไรที่เราอยากจะได้ก็ใส่เข้าไป
น้ำหอมได้เลย
น่าผมดีครับสะดวกครับ50 บาทเองเนี่ยผมก็เอาไป1อันแล้วสีชมพูครับสวัสดีนะครับซื้ออุปกรณ์ของแซนดิสก็จะมาหมุนวงล้อได้โชคนะครับปีแล้วผมก็หมุนเหมือนกันได้กระบอกน้ำไปเครื่องฟอกอากาศเครื่องดักยุงของบริษัท Easy and Perfect 990 เองครับ ของทอมมี่นะครับ อันนี้ลดราคา 3 ชิ้น 99 บาท
3 ชิ้น 99 บาท
ช่วงโปรโมชั่นใช่ไหม 3 ชิ้นทุกอย่างมีไทซีรุ่นเก่าแล้วก็ที่ชาร์จอะไรต่างๆ ของทอมมี่นะครับ 3 ชิ้น 99 บาทเองครับ
3 ชิ้น 99 บาทนะคะสายชาร์จไอโฟน Android ก็มีนะคะ
คาราวานสำหรับนอนก็มีนะครับ เป็นคาราวานแคมปิ้ง เอาไว้นอนได้ครับ มีเสื้อผ้ารองเท้าเซลล์นะครับ ยี่ห้อดีครับ
สุดท้ายก็มาเที่ยวให้สนุกนะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ If you like it, please put like and follow us. บ๊ายบาย สวัสดีครับ